กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ หลังจากที่เรานะครับถ่ายคลิปนะฮะก็รีวิวกันค่อนข้างเยอะนะ คือช่วงนี้มี รถคลาสสิกเข้ามาที่ร้านค่อนข้างเยอะนะนั่นก็คือพวก Royal Enfield กับ Triumph นะครับนะแต่ตอนนี้นะครับ เราวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวรถคลาสสิกนะ เราจะมารีวิว Super Naked Sport Bike นะครับนะก็คือค่าย Kawasaki นะครับ ที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ Kawasaki Z เก้าร้อย SE ACC นะฮะไม่ใช่ SE ธรรมดา SE ACC ด้วยคันนี้จำไม่ผิดน่าจะปีคศสองพันยี่สิบสอง นะนะถ้าจะไม่ผิดไม่ ยี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบสอง นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เล่มอีกทีหนึ่งนะครับนะคันนี้คือบอกเลยว่ามันไม่ใช่ Z เก้าร้อย ธรรมดานะครับ ตัวนี้คือเป็น ACC นะ อ่าที่แตกต่างเลยนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดานะ ตัวนี้จะให้มาเป็นโช้คหัวกลับนะครับ แต่ว่าจะเป็น Axle Mount นะ ตัวนี้ ส่วน SE ACC นะครับ จะได้มาเป็น Radial Mount เลยนะครับ คือหล่อหล่อเท่แบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับจานกลม Brembo นะครับโลโก้ Brembo อยู่นี่นะมาพร้อมกับปั๊ม Brembo เอ็ม สี่จุดสามสอง นะครับนะต้องบอกกันเลยว่าโคตรใหม่โคตรดีนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ให้มาเป็นไฟหน้าโฉมใหม่แล้วนะครับคือ แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี เลยนะครับ แต่งมาด้วยก็กันล้มนะ ยังไม่ผ่านตรงนี้ไปกันล้มนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำมาให้ กันล้มข้างนะครับนะแล้วก็อีกจุดหนึ่ง signature อีกจุดหนึ่งเลยคือ โช้คหลังนะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะโช้คอะแต่ถ้าเทียบมันคล้ายๆ ที ที เอ็กซ์ นะ ถ้าเบิกใหม่ก็น่าจะประมาณอยู่ สี่หมื่น นะครับ แล้วก็ไฟ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ แล้วก็สวยจัดเลยคือ ไฟไฟหลังเดี๋ยวดูไฟหลัง ไฟหลังสวยจัดนะครับ ของเดิมมีให้นะ อันนี้ของเดิมมีให้นะครับ แล้วก็ดิสเบรกนะครับ ได้เป็นดิสเบรกกลมนะ ถ้าตัว standard ทั่วไปนะครับ จะได้เป็นตัวดิสเบรกหยักนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง สามพันสามร้อยสิบสอง โลเท่านั้นนะครับนะ แต่ว่าขัดใจตรงนี้นะ ประกับตัวนี้ถ้าเป็นตัวรุ่นรุ่นเก่านะ ปี สิบเก้า ลงไปนะ มันก็จะเป็นโฉมใหม่แล้ว อันนี้มันเหมือนคล้ายๆของ แซด พันนะครับ ก็มาฟังเสียง นะตัวนี้ก็จะเป็นจอสีนะ แล้วก็สามารถตั้งค่า Radiology นะครับ ผ่านแอปมือถือได้ มาฟังเสียงครับผม สี่สูบเรียงเสียงหวานนะครับ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงเร่งเครื่องครับผม อืม ท่อเดิมมันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนท่อก็หล่อเท่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อย อกล่างเนี่ยมีสีเขียวให้อีกชุดหนึ่งนะครับนะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาไม่ได้แรงอย่างที่นะ ราคาหน้าร้านเราเปิดเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถรายละเอียดดาวผ่อนนะครับ เดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็คันนี้ นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดดาวผ่อนอ่ะมันจะรวมประกันชั้นหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ส่วนปีอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะน่าปี ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นี่แหละประมาณนี้นะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยจิบสวยกริบในตลาดมือสองนี่คือแทบแทบไม่มีนะครับ ลองไป search หาดูนะ ไม่ค่อยเจอนะ เพราะว่ามือหนึ่งไม่ค่อยมีคนขี่นะครับเพราะว่ามันแพงนะครับมันแพงมือหนึ่งมันน่าจะประมาณ ห้าแสนสี่นะครับประมาณนี้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว standard มันอยู่ สี่แสนกว่านะครับมันก็เลยแบบแพงโดดขึ้นมานะครับก็เป็นรุ่นพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ